Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
มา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  มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมนาย SOLAYE OnLY นะครับ ก็ตอนนี้สำหรับ Channel SOLAYE OnLY ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สองพัน Subscribe นะครับ ก็ผมอยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันเสมอมาครับ ถึงแม้ว่าบางทีผมอาจจะพูดอะไรผิดไป ทำอะไรผิดไปบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็โอเค ผมจะเริ่มละ จะจัดกิจกรรม สองพัน Subscribe ครับ ก็เหมือนกับรอบที่แล้วครับ แต่ว่าจะมีอยู่แค่กิจกรรมเดียวนั่นก็คือกิจกรรม อ่า แชร์โพสต์ครับ จะเป็น Like and Share เหมือนเดิมเลยนะ นะครับ แชร์คลิปนี้ครับ อ่า ซึ่งคลิปเดิมครับ คลิป top ยี่สิบ ครับ ซึ่งผมจะปล่อยคลิป เอ่อ จะปล่อยลิงก์ออกไปตอนวันที่ สิบเก้า ตอน สี่ทุ่มแปดนาทีครับ ผมตั้งเวลาโพสต์ไว้ละ ก็จะมีเวลาให้ทั้งหมด อ่า เจ็ดวันเหมือนเดิมครับ ก็จะไปสิ้นสุดวันที่ อ่า วันที่ ยี่สิบหก ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สักวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เดือนพฤศจิกา ปี ห้าเก้า ปีนี้นะครับ ผมจะทำการประกาศคนที่ได้รับของรางวัลครับ ซึ่งคนที่แชร์โพสต์ออกไป โพสต์ที่แชร์ออกไปต้องมี อ่า คนกดถูกใจ ห้า คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์เป็นลูกโลกเลยนะ ไอกิจกรรมครั้งที่แล้วมีคนแชร์ไปสิบ สิบสามคน แต่มีคนทำถูกกติกาแค่สองคน ไอ้สองคนนั้นก็เลยได้ของรางวัลไปเลยครับ คลิปนี้ก็เหมือนกันครับ แชร์ไปอย่าลืมเปิดลูกโลก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ห้า คนขึ้นไป ห้า คนนี่รวมตัวเองด้วยนะ ซึ่งไม่รู้แหละว่ามันจะมีคนร่วมกิจกรรมกี่คนนะครับ ผมก็จะเอาทั้งหมดทุกคน มีสองคนก็จะเอาสองคน มีสิบคนก็จะเอาสิบคนนะครับ มาจับรางวัล สองรางวัลครับ รางวัลละ ห้าสิบ ทูมันนี่นะครับ สองรางวัลก็หนึ่งร้อยนะ จะสองรางวัลนะครับ แจกสองรางวัลนะครับ ผมจะสุ่มรายชื่อคนที่แชร์ไปนะครับผม อย่าลืมนะครับที่สำคัญเปิดลูกโลกนะครับ กดไลค์ ห้าไลค์นะครับ เจ็ดวันนะครับ ไม่ใช่ไลค์ ไม่ใช่แชร์เสร็จปุ๊บลบทิ้งไม่เอานะครับ เพราะถ้าคุณไม่เปิดลูกโลก ผมก็เข้าไปเช็คไม่ได้ครับ ว่ามันมีไลค์ครบห้าไหม อันนี้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเค จบแล้วเนาะ ขอพูดสั้นๆแล้วกัน ขอเอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำนะจ๊ะ สี่ทุ่มแปดนาทีนะจ๊ะ อย่าลืมมากดแชร์กันด้วยนะครับผม มีคนเดียวก็จะแจกคนเดียวเองงานเนี้ย อ่า โอเค บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。